มะม่วงเบาสามรสอบแห้งจากเพื่อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก มาดูวิธีการทำกันนะคะ ต่อจากคลิปมะม่วงดองสามรสหรือมะม่วงลอยแก้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำให้เพื่อนดูว่า เราจะนำมะม่วงสามรสเนี่ยนะคะ ไปอบแห้งนะคะ วิธีการอบแห้งนั้นนะคะ ถ้าเรานำทั้งที่เราอบแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เขาจะเยิ้มค่ะนะคะ แห้งออกมาแล้วไม่น่าทานนะเพื่อนนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะนำไปตากหรือนำไปอบเนี่ย เราจะต้องล้างน้ำเชื่อมที่อยู่ข้างนอกก่อนนะคะ วิธีการล้างเอาน้ำเชื่อมเนี่ยค่ะ ที่เราแช่เนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปเติมน้ำเปล่าส่วนหนึ่งนะคะ เอาไปต้มอุ่นให้มันร้อนนะคะ แล้วก็นำมะม่วงที่เราจะตากเนี่ยล้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แรกนะคะทำให้เพื่อนดูเลยนะ เราใช้น้ำนี่นะคะ เอาออกมา แล้วก็น้ำสะอาดเติมไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยเขาเจือจางนะคะ แล้วก็ล้าง อันนี้น้ำนะคะ ที่เราเติมเจือจางนะคะ เป็น2เท่าแล้วนะคะ ไปตั้งไฟ เพื่อนคะ พอน้ำอุ่นๆแบบนี้นะคะ เราจะนำมะม่วงที่เราแช่อิ่มสามรสของเรานะคะ ที่ได้ที่แล้ว พร้อมที่จะตากแล้วเนี่ย เอามาล้างค่ะ เพื่อไม่ให้ผิวของเขาเหนียว ถ้าเพื่อนทำปริมาณเยอะๆนะคะ อาจจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้ค่ะนะคะ ล้างแค่นี้เพื่อนนะคะ ล้างแค่ไม่ให้ผิวเนี่ยเขาเป็นเหนียวๆนะคะ แต่เนื้อในอ่ะเขายังชุ่มด้วยน้ำตาลนะคะ ไม่ใช้น้ำเปล่าล้างเนี่ย เกลี้ยงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จแล้วก็ไปตาก ล้างแค่นี้ใช้ได้เลยนะเพื่อนนะ ถ้าใครไม่มีกระชอนเล็กๆ หรือบางคนอาจจะใช้ผ้าขาวบางนะคะ อยู่นานเดี๋ยวจะเละนะน้ำอุ่นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นรานะคะ ไปดูต่อในขั้นตากนะคะ เราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากในน้ำอุ่นนะคะ น้ำเชื่อมที่เราอุ่นนะคะ แล้วเราก็จะมาตากค่ะนะคะ ในขั้นตอนของการทำเนี่ยเพื่อนนะคะ ที่พิถีพิถันนิดนึงนะคะ เพราะว่าแช่อิ่มสามรสแล้วเอามาอบแห้งหรือตากแห้งเนี่ยเพื่อน ราคาจะแพงมากนะคะ เพราะว่าก็ทำยากนะคะ สามรสเฉยๆก็โลละ100กว่า แต่พอมาทำแบบนี้แล้วนะคะเขาขายเป็นกล่องนี่แพงมาก อันนี้ชิ้นแบบนี้นะคะ เด็กๆเลือกทานไปหมดแล้วค่ะ นะคะ เพราะเขาจะกรอบ แต่ประเภทอย่างนี้นะคะ เป็นมะม่วงที่ เข้าไข่นะคะ ผ่าไม่ได้เราก็เลาะเอาแต่เนื้อมานะคะ จะมาตากให้เพื่อนดู อันนี้จะกรอบไม่เท่ากับ ประเภทผ่าเม็ดได้นะคะมะม่วงเบาเนี่ย ฉะนั้นแล้วเวลาเพื่อนหามะม่วงเบามาทำต้อง ยังไม่เข้าไข่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปตากกันค่ะ ตากแบบนี้เลยนะคะ ใส่คอนโดค่ะ มะม่วงเบาสามรส อบแห้งของเรานะคะ แต่อันนี้เราใช้วิธีการตากนะคะ ไม่ได้อบด้วยความร้อนของเตาอบนะคะ เราใช้แสงอาทิตย์ค่ะ นะคะ ตากแดด3วัน ใช้ได้เลยนะคะ อร่อยนะเพื่อนนะ อร่อยค่ะ เวลาเพื่อนทำไม่จำเป็นต้องเป็นมะม่วงเบานะคะ ใช้มะม่วงอะไรก็ได้ที่เพื่อนมี ถ้าแก่ๆยิ่งดีค่ะนะคะทำเป็นสามรสเสร็จแล้วเราก็ นำตาก นะคะ แบบที่ทำให้ดูนี่เลย นะคะ จะทำเป็นของฝากทำเก็บไว้ทานนานๆได้เลยนะคะ หลังจากเพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับการแปรรูปผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ